สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับนำท่านมาพบกับคลิปของนะครับทีมสังวิทย์เด็กล่าฝันเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับ พบกับทีม Kawsimby นะครับรุ่นอายุไม่เกิน10ปีเกิดไม่เกิน2553นะครับ วันนั้นก็เป็นรายการนะครับ Woodwork and PSU เช่นเคยนะครับก็คือรายการบริษัท Woodwork นะครับนะจัดการแข่งขันฟุตบอล ขึ้นมาที่มหาวิทยาลัยมอ.นะครับตรังนะครับวันนั้นเป็นรอบนะครับรอบมาคือถ้าชนะก็เข้ารอบ4ทีมสุดท้ายก็ได้รางวัลเลยนะครับ แต่ผลปรากฏว่านะครับผลปรากฏว่าเป็นที่น่าเสียดายนะครับเสมอกันในเกมนะครับ1ประตูต่อ1ก็เลยมาตัดสินกันด้วยจุดโทษนะครับ ก็ยิงกันฝ่ายละ5คนนะครับนะปรากฏว่าเราแพ้ไป5ประตูต่อ4นะครับเสียดาย ไม่ได้เข้ารอบ4ทีมสุดท้ายก็คือไม่ได้รางวัลนะครับถ้าเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายนี่ได้รางวัลเลยแต่ไม่เป็นไรครับเกมการแข่งขันมีแพ้มีชนะนะครับเป็นธรรมดา ก็ต้องยอมรับในผลการแข่งขันนะครับแต่ถ้าวันนั้นนะครับเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายนี่ ได้รางวัลเลยนะครับรางวัลชนะเลิศถึง 30,000 บาทนะครับนะรางวัลรองชนะเลิศก็รู้สึกว่า 15,000 นะครับนะรางวัลที่3ร่วมนะครับ หรือที่3ที่4นี่แหละก็น่าจะประมาณ 7,000 นะครับนะ ถ้ารางวัลผิดพลาดไปก็ต้องขอไปด้วยนะครับครูนันตามที่พอจะจำได้นะครับนะ โอเคครับมาดู ที่ผมอัดคลิปไว้นิดหนึ่งนะครับนะนี่เป็นน่าจะเป็นครึ่งหลังแล้วนะครับถ้าจำไม่ผิด เพราะ ต้องขอ อธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับว่าผมถ่ายคลิปไว้นี่นะครับคือเป็นการถ่ายสนุกสนุกนะครับนะตอนที่ไปดูเนี่ยบางทีก็ไลฟ์สดบ้างนะครับถ่าย ไว้บ้างโดยที่ ไม่ได้ตั้งใจนะครับว่าวันหนึ่งจะนำคลิปเหล่านี้มาลงใน YouTube นะครับ แต่นะครับ มานั่งนึกๆก็เสียดายนะครับจะลบทิ้งไปก็เลยมาเอามาบันทึกลง YouTube มันก็เลยมีข้อบกพร่องหลายอย่างนะครับเช่นนะครับนะ เช่นเนี่ยตอนนี้ลูกฟุตบอลอยู่ตรงไหนเนี่ยก็ผมก็ไม่ได้ซูมกล้องไปเพราะว่าผมมัวแต่ดูนะครับภาพจริงนะครับกล้องไม่ได้ซูมไปเลยนะครับนั่นข้อผิดพลาดประการแรกประการที่2นี่กล้องไม่มีขาตั้งนะครับสั่นไหวนะครับนะประการที่3ภาพไม่ชัดเอาไปว่าน้องเดเนียนกำลังเลี้ยงหลบ นะครับภาคไปนิดหนึ่งเห็นกำลังมันอ๋อ แต่ว่า Kawsimby ล้มลงไปแล้วนะครับเจ็บ มาพูดต่อนะครับนะ หลายๆประการนะครับแล้วก็บางทีภาค ชื่อทีมอาจจะผิดพลาดไปบ้างผลสกอร์อาจจะผิดพลาดไปบ้าง อันนี้ถามว่าแล้วทำไมครูนันไม่เตรียมตัวให้ดีก่อนผมก็เตรียมตัวเท่าที่พอจะทำได้นะครับนะ ก็ไม่ได้คิดที่ว่าจะตอนนี้ยังไม่ได้มืออาชีพนะครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ คือผมนำมาบันทึกเอาไว้เผื่อไว้ว่าผู้ปกครองของนักเรียนที่เล่นอยู่ในคลิปนี้นะครับ จะได้เก็บไว้ดูนะครับ หรือว่าแฟนเพลง <laughs> มั่วแล้วคนภาค แฟนคลับนะครับของทีมสังวิทย์เด็กล่าฝันนะครับ มาเปิดดูจะได้เห็นลูกๆหลานๆของเรานะครับ ที่ไปเล่นในวันนั้นก็ไม่ได้เสียหายอะไร ก็ถือว่ามีผลดีมากกว่าผลเสียนะครับ ผลเสียก็คือข้อบกพร่องในการทำคลิป ซึ่งไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ เหมือนกับคลิปอื่นๆ ก็ต้องขออภัยมณีศรีสุวรรณจันทร์สมุทรสุดสาครไว้ณที่นี้ด้วยโอเคครับ ตอนนี้ของเรา ก็ใช้ได้นะครับ ภาพชัดพอสมควรนะครับ เบอร์2น้องไตเติ้ลนะครับ น้องต้นกล้ารองเท้าสีเขียวเบอร์22กองหน้านะครับนะ สุดยอดนะครับ ยิงไปหลายประตูแล้วนี่กำลัง รับลูกนะครับ คนเปลี่ยนกันอยู่น้องแดน น้องแฟ้มนะครับมงไปให้น้องแดเนียนน้องแดเนียน สกัดนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ Kawsimby หลบซ้ายหลบขวาเตะออกไปเลยนะครับ แล้วก็สังวิทย์เราเป็นฝ่ายทุ่มนะครับ ใครเป็นคนทุ่ม น้อง น้องต้นไม้เปล่าใครเป็นคนทุ่มน้องแดเนียนนะครับ ทุ่ม อ๋อไม่ใช่น้องต้นไม้นะครับ เป็นคนทุ่มโทษทีครับ ตาดีเหลือเกินนะครับครูนันขนาดใส่แว่นแล้วเนี่ยยังจำ ผู้เล่นไม่ค่อยได้ว่าเป็นใครนะครับ ต้องขออภัยมณีศรีสุวรรณอีกครั้งนะครับนะ นี่น้องต้นกล้านะครับ เบอร์22น้องเนเดียนได้ลูก รับด้วยเท้าขวา นะครับ มาที่น้องไตเติ้ลนะครับ แล้วก็ตอนนี้หลบซ้ายหลบขวาอ๋อน้องแฟ้มลูกชายผมนะครับ ไม่ผ่าน Kawsimby หลบซ้ายหลบขวา นะครับน้องต้นไม้เตะไปโดน Kawsimby เตะเข้ามาหน้าประตูไอ้จ้าผ่านหน้าประตูไปนิดเดียวเสียวครับเสียวสันหลังเลย เราต้องเชียร์ทีมสังวิทย์นะครับ ใส่เสื้อสีม่วงเหมือนกันนะครับ เพราะผมเป็นผู้ปกครองของผู้เล่นนะครับ เป็นพ่อของน้องแฟ้มเบอร์14นะครับก็ต้องเชียร์ทีมเองเป็นธรรมดานะครับนะ ตอนนี้เป็นลูกเตะมุมนะครับเตะมุมทางด้านไหนด้านซ้าย Kawsimby เตะเรียดมา ผ่านหน้าประตูไป กล้องก็เหมือนที่บอกนะครับนะเคลื่อนไปซ้ายไปขวาไวบางทีมองไม่ทันนะครับนะเพราะไม่ใช่ ตั้งใจถ่ายมืออาชีพนะครับมามัวแต่เชียร์เพลินนะครับน้องต้นกล้าหลบหลบซ้ายหลบขวาเลี้ยงมาโอ้ Kawsimby เตะออกมาทาง ที่ครูนันถ่ายพอดีนะครับนะ มือทุ่มมาแล้วนะครับมือทุ่ม น้องไตเติ้ลเบอร์2ทุ่มไปนะครับผลเป็นยังไงครับมองไม่เห็นลูก บอกแล้วว่าครูนันไม่ได้จับ ที่ลูกนะบางทีมัวแต่เชียร์เพลิน น้องไดเนียนนะครับหลบ แล้วส่งกลับหลังมาไหมส่งไม้น้องแฟ้มลูกชายผมหลบซ้ายนิดนึงก็จิ้งไปดันไปส่งให้ Kawsimby เฉยเลยไม่เป็นไรครับ ผิดพลาดกันได้ Kawsimby ไล่มาได้มาหน้าประตูแล้วมาทำไงหลบนิดนึง หลบไปนึงแล้วโอเคมาสกัดออกไปน้องไตเติ้ลสกัดออกไป Kawsimby ได้ทุ่มนะครับ ทุ่มเข้าไป Kawsimby ได้แต่ว่าน้องต้นกล้าเราลบมา Kawsimby แยงออกไปอีก อันนี้น้องไตเติ้ลทุ่มเข้ามาอีกครับทุ่มมาน้องเดเนียนโมงเข้าไปนะครับแล้วก็เลี้ยงลูกไปจนออกนอกจอไปแล้วครับ <laughs> เพราะกูนันมัวแต่เจียบอกแล้ว ไม่ได้แผนกล้องนะครับไม่รู้ว่ากล้องอยู่ตรงไหนบางทีตาเชียร์เพลินนะครับลืมดูกล้อง นะครับโอเคน่าจะเป็นลูกเตะมุมหรือเปล่าเนี่ยน้องต้นไม้ขึ้นไปแล้วครับตั้งใจจะทำประตูเต็มที่ น้องแดเนียนแล้วก็น้องแฟ้มเข้าไปโมงอ๋อโมงแฉลบออกด้านข้างไปนะครับ ไม่เข้ากรอบ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.